ใช้ฝาอบไฟฟ้าฝา
สามหม้อ
แบบนี้ก็ไม่เป็นไร
สามหม้อโอเคได้ครับจัดได้เลยโอเคตี 4เข้าได้เดี๋ยวเซ็นเซอร์เขาปิดให้
มาได้เลย
มาตี 3หรือว่าจะย่างตอนนี้ก็ได้ฮะ
มาได้เลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ฮะ
เอาอีกแล้ว
ฮะ
ไม่รู้ว่าตี 4จะได้ออกหรือเปล่าหลานงอกแงกงอกแงกอยู่
ออกมาได้เลยเจ้าหน้าที่เราพร้อมอยู่
อ๋อ
แต่ผมอ่ะ
นะ
ผมไม่พร้อม
ไม่ ก็ตัวเองยังไม่มา
ผมยังไม่สั่ง
ไม่มาก็อย่ามาดิ
ครับ แม่พิรมก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะ
มาสาย
ทำไมพูดอย่างนี้ทำไมเป็นคนตัดบทอย่างนี้
เอาละครับเคลียร์กันให้เข้าใจครับ
ให้มาสายๆก็ได
ไม่เอาอย่ามาพูดอย่างนี้ไม่เอา
้ เราต้องมองว่ากลางคืนเขามีกะของเขา เรากลางวันเราก็ต้องอยู่กลางวันกับตัว
เริ่มออกกะแล้วนะ
ครับโอเคครับแม่ตรงเนี้ยเนาะ
ได้ครับได้
โอเคเนาะ
เป็นไรตรงไหนก็ได้
พรุ่งนี้คนเยอะ
ขอให้มีพื้นที่
มีพื้นที่
ผมมี
เพื่อ
ตั้ง
ใน
พื้นที่
เดี๋ยว
การทำ
ยังไงก็ได้
พรุ่งนี้ไส้กรอกกี่กิโลครับ
เกือบ30
30 โลโอ้ ไส้กรอกอีสาน30 โล
จะออก
present สิแม่ไส้กรอกอีสานยายพี่ลมอ่ะ present ตาแบนไปด้วยสิ
ได้ครับ
เกียร์โปรโมท
โอ้ชื่อ ตราไส้กรอกอีสานตรา
ยายพี่ลม
ยายพิลมโอ้ครับคุณแม่พิลมฮะ
มาจากแปลงยาวจากแปลงยาวแปลงยาว
จากอำเภอแปลงยาวจังหวัดนครนายก
จะทำเช้าเช้า
มาจากไหนอีกนี่
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ใช่ไหม
โอ้โหทำดีมาตั้งนาน
นี่เขาเล่น
กันเพราะงานนี้งาน
จังหวัดฉะเชิงเทราอ๋อ เห็นไหมไม่มีใครรับมุกผมเลย
โอ้โห
ผมไม่ไปทางเดินมา
เอา
ไปไหนเนี่ย
นี่ครับ วันนี้มาดูพื้นที่ให้กับแม่พี่ลมแล้วนะฮะเนี่ยครับตั้งโรงทานพรุ่งนี้นะฮะได้โต๊ะแล้ว ขนมาเมื่อตะกี้เนี่ยฮะเอามุมนี้เลย นะ ก็ดีเพราะว่ามุมนี้จะได้ไม่ต้องโดนดอกโดนแดดไม่ต้องร้อน
ไม่ร้อนนะไม่น่าร้อนก็แดด
ไม่ร้อน ใช่ครับแดดมานี้
เข้ามานี่ไม่ร้อน
ไม่ร้อน กังวลใจอยู่ว่าจะยังไงแต่ว่า20 กว่าล้านที่เขาแจ้งเข้ามาเดี๋ยวเริ่มทยอยมา เดี๋ยวเขาเริ่มทยอยมาแล้วก็ไม่เป็นไรเราจองไว้ละก็คือตรงนี้เป็น
โอเคครับ
ที่เราได้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนก็ได้หรือว่ายังไงก็ลองดู
เดี๋ยวเลยลองไปเรื่อย
ฮะ ตีสี่โทรหาผมนะแม่เด้อ
พูดหรอกบุญมีมันนั่งอยู่นี่
เที่ยวเพิ่นรับไม่เห็น
สัญญาณไม่ใกล้ๆเดี๋ยวเสียงสัญญาณมันก็ดัง
ว่าถ้ำนาคาไกลไหมฮะมีไปดูไหม
โอ้ ไม่รู้จักเลยครับ
ถ้ำนาคา
ถ้ำนาคา
ทำไม
ใกล้ๆ
ไม่เคยได้ยิน
อยู่บึงกาฬครับผม
ไม่ใช่อยู่ที่เนี่ย
ที่เนี่ย
วัด
มันมี
แก่งคอย
แก่งคอยอยู่ที่วัดแก่งคอย
อ๋อวัดแก่งคอยบ่
ไอ้ วัดขาวๆนั่นบ่
เข้าไปในวัดแก่งคอยเลย
อ๋อเป็นถ้ำจำลองอะไรไปง่าย
เป็นทำลอง
อ๋อครับ
ติดแม่น้ำ
ป้าทาง
อ๋อวัดแก่งคอยที่ผมไปที่ใช่สวยครับตรงนั้นสวยมาก
สวยไหม
สวยครับอยู่ในวัดอยู่ในตัวอำเภอแก่งคอยเลยฮะ
ครับครับเดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆ
โอ้แบบ
20 กิโล
วังบาดาล
ครับ
สวยตรงนั้นนะฮะ
คันเอารถคันนี้ออกได้นี่ก็ติดโล่งเลยแหละ
ไม่ได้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 
นะ
ไปก่อน
เอาไว้ก่อนตรงนี้
บ่มันคันเฮาก็สิจัดงานได้เลย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาไปเฮ็ดโน่นไว้ตรงไหนเนี่ยป้ากลับมาเนี่ย
แกลืมไหม
นี่ฮะ
ขับไปให้แกนู่น
อ่ะบรรยากาศวันนี้ครับ
ต่างคนต่างลืม
มาใส่
ไป
คุณแม่พี่รมนี่มากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ครับก็เริ่มมี
ไม่เคยมา
นี่ครั้งแรกเลยบ่โอ
ที่จะมาตั้งโรง้ทาน
ดูแต่ใน YouTube
เฮียเดินทางมาจาก
ครับผม
กดทุกคนเลยเนี่ย
ไหนนะเฮีย
อ๋อกดทุกคน
เฮียมาจากแปดริ้ว
ตั้งแต่ริ้ว
ใช่ไหม เป็นอะไรวันนี้มา
ฮะ
ไส้กรอก
อ๋อเป็น
ไส้กรอกอีสาน
อีสาน
ไส้กรอกใช่ไหมเป็นไส้กรอกอีสานมาสนับสนุน
อ่า
นะครับก็มีเฮียแล้วก็เจ๊ใจดีมาจาก แปลงยาวใช่ไหม
แปลงยาวจังหวัดนครนายก
จังหวัด ฉะเชิงเทราหรือว่าแปดริ้วนะครับก็ได้เดินทางเข้ามาถึงพื้นที่นะครับก็มาจับจอง
อ๋อ
นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับก็มีพื้นที่เริ่มแล้วนะก็เริ่ม
โต๊ะแรกในวันนี้นะครับมุมแรกเลยเออ
คึกคัก แต่ว่าส่วนพี่น้องที่แจ้งความประสงค์มาที่ลุงนนท์เนี่ย นะครับก็แจ้งมาประมาณ 2-3 ท่านก็จะพยายามจัดสรรให้ พี่น้องนะครับที่มีจิตเป็นกุศลมาตั้งโรงทานเนี่ยเดี๋ยวจะ อำนวยความสะดวกให้เต็มที่
ตรงไหนครับลุงนนท์ที่
ก็เข้ามา
ลุงนนท์จัดไว้ตรงไหนของที่ว่าเห็นว่าด้านนอกใช่ไหมที่ของลุง
ไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นของมานาคือมานาเนี่ยคือบริการพี่น้อง FC เนี่ยบอกให้จอดด้านนอกแต่ว่าลุงนนท์เนี่ยจัดให้อย่างดีไม่ต้องห่วง นะครับจุดที่จะจัดให้นะครับก็คือให้มองจากมุมนี้นะครับเราจะตั้งเป็นลักษณะ
อ๋อ ตัว L
รูปตัว L
ตัว L เนาะ
นะครับก็จะได้นะ
อ๋อ L L L
คือเข้ามาแล้วหากไม่ได้รับความสะดวกตรงไหนอย่างไรนะครับก็มาประสานได้ก็
ถ้าไม่ได้ความสะดวกก็เอาทัวร์มาลงลุงนนท์เลยฮะ
ยินดีให้ความช่วยเหลือ นะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รปภของเราเนี่ยบอกเต็มที่เต็มใจ อยากได้ทิปปอ
นะฮะ
อยากได้ทิปไหม
แล้วแต่เมตตาครับ
เดี๋ยว
อันนี้คือ
เดี๋ยว
น้ำท่วมปาก
เรียกว่า ไปแก่งคอย ธรรมดา
อ่ะนี่ครับทุกคนครับแม่พี่ลมมาถึงแล้วนะครับมาครั้งแรก เมื่อกี้
โอ้ยถึง3 โมงยังไม่4 โมงยังร้อน
ไปชมพ่อพายเป็นยังไงบ้างครับเมื่อ
ร้อน
3 โมงครึ่ง
กี้ครับแม่พี่ลมฮะ
ไปไหน
เหมือนใน
สวยอยากเห็นตอน
วัดแก่งคอย
คือป่วยกับ
อาบน้ำ
ถ้ำ
อ๋ออยากเห็น
ว่า
นาคา
ตอนอาบน้ำ
มีถ้ำเหรอ
อ๋อวันนี้อาบน้ำไม่นอนนี่
เป็นเมืองโบราณจำลองถ้ำนาคาสวยว่างั้น
ฮะ สวยครับสวย
สวยนะ
ไปมาแล้วฮะ
ไปมาแล้ว
คนจะเยอะ
เป็น อยู่ในวัดแก่งคอยเลยอยู่ติดกับแม่น้ำป่าสัก
อ๋อ ลง YouTube
ใช่ครับ
ตอนนี้มันไม่เย็นเหรอคะ
แล้วเย็นอะไรนี่มันแค่3 โมงครึ่ง
ได้อยู่ครับเขาเปิดได้
เดี๋ยวก็จะ 4 โมงยังไม่ปิดเลย
ก็พอดีครับอากาศไม่ร้อน
เออ แต่เที่ยวยังไงก็ร้อน
อ่ะนี่ครับแม่พิรมกลับไปแล้วนะฮะ เออ
เด็กก็แต่ก็แอบเด็กมันกินด้วยกัน
มา
แก้วเดียวพอ
ไปเส้นนี้ครับ เดี๋ยวไปเจอตรงอบตจะเป็นสามแยกเราก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
สามแยกเลี้ยวขวา
ครับเลี้ยวขวาแล้วก็เจอสามแยกก็เลี้ยวซ้ายตรงอย่างเดียวเลยฮะวัดแก่งคอย
มันใช่ที่ไหนแล้ว
ฮะ
โมเมน
เล่นออกไปดีกันตรงสามแยกก็เลี้ยวขวา
เออ
แล้วก็ตรงไปอีกก็เลี้ยวซ้าย
อ๋อโอเคถือจังถือ
เออ
ว่าไม่ได้ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
เออ เออเอา
จักหน่อยเฮียเราจะว่าห่วยมันแมนบ่ปัจจุบัน
ตกลง มันที่ใช่หรือมันที่ตัวกันไหนที่ว่า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาที่สะดวก
ครับผม ฮะ เอาบรรยากาศยามบ่ายอ่ะครับแม่ครับไปเที่ยวกันครับอ่ะขอบคุณมากครับผม นี่ แม่พิรมจาก อำเภอแปลงยาว นำไส้กรอกอีสานคุณยายพิรมนะครับมาเปิดโรงทานที่ ศูนย์ช้างทองคำนะครับหาหมองให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ
มันเป็นโควิด
ก็ เตรียมแจกพรุ่งนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศ ศูนย์ช้างทองคำ
เอาน้ำ
ร้านกาแฟก็กำลังทาสี
กองจังหน่อยเดี๋ยวเอารถไปอันนั้น
ไปเลย ไปแล้วลงก็ห้านกาแฟมา
เท้าเลือด
จ๊ะเอ๋
อุ้ยไม่เอาอาย
อาย
เรื่องปกติของเขาอยู่แล้วอาย
อายอายทำไมล่ะ
ย้ายสถานที่
เดือดร้อน
เริ่มมีความร้อน
นะ วันนี้ยังไงพาลูกพาเมียมาทำงานด้วย
<laughs> โอ้โห
ลูกความยาม
ลูกเมียชาวบ้านเขา ผมเป็นคนรักเดียวใจเดียว
อ๋อเหรอ ทำไมไม่รับบุก
โอ้ย
อ่ะ
สาธุ
คุณแม่นกแก้วเที่ยงธรรม
ขอให้คุณแม่นกแก้ว
เที่ยงธรรม
เที่ยงธรรม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ครับเป็นกล้วยพ่อพาย3ถุง3ชุด300คะแนน ครับอ่ะเรียบร้อยแล้วครับถวายกล้วยพ่อพายป้อนกล้วยพ่อพาย นะคุณแม่นกแก้วเที่ยงธรรมนะครับ ให้แอดมานาเป็นสะพานบุญนะครับเอา จัดให้แล้วนะครับ นี่